เพื่อนๆครับเชื่อไหมครับว่าในวงการรถยนต์บ้านเราเนี่ยรถกระบะบ้านเราเนี่ย มันมีอยู่เครื่องอยู่ไม่กี่ตัวกี่รุ่นโดยเฉพาะกระบะเนี่ยก็จะมีตระกูลโตโยต้าตระกูลอีซูซุตระกูลมิตซูตระกูลฟอร์ดแต่ที่เขาเล่นกันจริงๆเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่าอีซูซุเนี่ยมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยแต่ อีกรุ่นหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือโตโยต้าก็ไม่น้อยหน้าแล้ววันนี้เรามาคุยกับตัวพ่อเลยของเครื่อง KD หรือเครื่องโตโยต้านะครับเราก็บอกเลยว่าเขา เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอันนี้ผมมั่นใจว่าสำหรับโตโยต้านะครับกับช่างแจ็คบางยะแพรกสวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พูดถูกไหมเบอร์หนึ่ง
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับ <laughs> ครับผม
อ๋อเหรอจ้า นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ารู้จักแจ็คกันมาโอ้นานนะ
เป็น10 กว่าปีครับพี่ครับผมครับ
10 กว่าปีนะตั้งแต่อู่เก่าตอนนั้นใต้ทางด่วนนี่กี่ปีแล้ว
ครับ อยู่อู่เก่าได้9 ปีครับแล้วก็มาอยู่อู่ใหม่นี้เพิ่งได้2 ปีนิดๆครับ
ก็ประมาณ12 ปี
ครับครับอยู่มา11 ปีกว่า
11 ปี12 ปีนะครับ
ครับ
ซึ่งอู่ใหม่นี่ก็คือขออนุญาตถ่ายรอบๆบรรยากาศในอู่นะครับเพราะว่าเห็นรถแข่งก็ตกใจแล้ว
ได้ครับยินดีครับพี่ ครับ
คือรถแข่งเฉพาะที่ คลุมผ้าอยู่นี่8 ลำ
ครับผมครับ8ครับ
ข้างใน
ข้างในอีก4แล้วก็มีข้างนอกอีก3
กี่คัน
ก็อยู่ประมาณ12 คันครับ
12 คัน
ครับผม12 13 คัน
นะครับแล้วเวลาพี่เห็นเวลาแจ็คไปแข่งนี่เป็นขบวนเลย
ครับครับถ้าในสายโตโยต้าก็
ไปก็คือ
ไปครั้งหนึ่งเยอะครับผมครับ
ใช่ไหมเห็นบางทีไปโอ้โหทีมงาน20 คน30 คน
ครับ
รถอีก
เมื่อก่อนนี้ไปแข่งงานตัวงานวีโก้ซ่าที่สนามเทพนครเมื่อก่อนนี้ไปที ทั้งทีมงานทั้งรถในขับวีโก้ซ่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า20 คัน
20 คัน
ใช่ครับผมครับ
พี่ถามนิดนึง
ครับ
โดยปกติเนี่ยคนเนี่ยทั่วๆไปจะเล่นของยอดนิยมโอเคอีซูซุเนี่ยเครื่องยอดนิยมรถยอดนิยมทำไมแจ็คถึงมาเล่นเครื่องโตโยต้า
เออเริ่มต้นที่ผมแข่งมาเริ่มต้นโดยผมเริ่มเล่นรถทีแรกเป็นรถผมเองก่อนคือมิตซูบิชิไททันที่ผม
CD ใช่ไหม
CD56 ครับผม
CD 56โอเค
ไปแข่งที่เทพนครตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเปิดอู่พวกงานคิงอะไรพวกนั้นครับ
ตอนนั้นก็คือเป็นนักแข่งไปลองวิชา
ใช่ครับแล้วพอหลังจากนั้นมาก็มีลูกค้าให้มาทำวีโก้ให้
อือ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการทำ
ตอนนั้นเป็นรหัสอะไรตอนนั้นวีโก้ที่ทำ
1KD ครับ
1KD โอเค KD เลยใช่ไหม
ครับ ครับเป็น KD เลย
โอเค
ก็คือได้เริ่มมาทำKD เป็นจริงเป็นจังเลย
ก็คือ
ครับ
เริ่มจากลูกค้า
เริ่มจากลูกค้าครับเริ่มจากลูกค้า
จริงๆแสดงว่าเก่งปั๊มสายมาก่อนใช่ไหม
เออปั๊มสายผมไม่ค่อยได้ทำครับ
หรือตัวมิซูที่ขี่ขับครั้งแรกเนี่ย
อันนั้นก็เป็นไททันแล้วครับเป็นไททันคอมมอนเรลใช่ครับเป็นคอม
เอาเป็นตัวไททันแล้วใช่ไหมไม่ใช่เป็น common rail ตัวแรก
ใช่ครับใช่
อ๋อเพราะว่าไม่ได้ทำปั๊มสายเลย
Okay.
ไม่ได้ทำปั๊มสายทำเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นพวกรุ่นฟอนเทียอะไรตอนนั้นแต่ผมยังไม่ได้เปิดอู่เลยครับ
อ่าฮะทำ
ยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่เลยครับผมครับ
เฉยๆ เมื่อก่อนทำอะไรเนี่ยอยาก
ผมทำงานอยู่เครือซีเมนต์ไทยครับผมครับอยู่ปูนครับของพ่อหลวงรัชกาลที่9ครับ
แล้ว ก็กระโดดมาทำรถแข่ง
ใช่เพราะว่าเรามีความฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยากจะมีอู่รถแข่งเป็นของตัวเอง
จบเกี่ยวกับเรื่องพวกยนต์อะไร
จบปวสช่างยนต์ครับผม
ก็พอมีความรู้บ้างระดับหนึ่ง
ครับแล้วก็อยู่อู่มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วครับ ตอนที่เรียนอยู่ช่วงปวชก็ไปฝึกงานอยู่อู่ที่จังหวัดลพบุรีครับผมครับตอนนั้นผมเป็นคนลพบุรีไงครับก็เลยได้ช่วงปิดเทอมหรือช่วงวันหยุดก็ไปทำงานอู่
ส่วนมากคุยกับใครทุกคนก็ไปลองเล่นงานคิงกันหมดเลย
โอ้โหถ้ารุ่นผมมันก็ต้องงานคิงอยู่แล้วครับ
ไม่มีใครที่แบบไม่เคยคือไปคุยกับทุกอู่บอกว่าผมต้องไปแข่งผมต้องไป
<chuckles> ยุค อ่า
คือเหมือนกับยังไงก็ต้องไปเอาชื่อตรงนั้นนะ
ใช่ใช่พี่สิบกว่าปีนู่นนะครับพี่ครับผมครับ
แล้ว เพราะงานคิงมีมาทั้งหมดเพิ่งงานสุดท้ายคือเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ก็คือนั่นน่าจะเบ็ดเสร็จเกือบ20 ปี
ผมน่าจะเริ่มแข่งตั้งแต่รุ่นแรกๆก่อนที่ผมจะเปิดอู่ครับพี่
คลองห้าตอนนั้นจัดที่คลองห้า
ผมมาแข่งอยู่ที่เทพนครแล้วครับผมครับประมาณปี2006
ที่เทพนครละเทพนครละ
2007
ท่านนั่นก็หมายความว่า
ครับ
มาอยู่ที่คลองห้าเนี่ยถ้าจะไม่ผิด2 ปีแล้วก็หลังจากนั้นมาเทพนครก็ทั้งหมด 17 ปีงานคิง
ครับ ครับ โอ้โหครับครับ
นานไหม
นานครับนาน
ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆคือตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่ากิเลสของผู้จัด
<laughs>
เพราะว่าจริงๆงานคิงเรื่องเยอะเพราะว่ากติกาเรื่องราวเรื่องมากแม้กระทั่งจะแจกถ้วยนู่นนี่นะเรื่องเยอะเยอะเมื่อแรกๆก็แห่จำได้ไหม
ครับ ครับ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 
ตอนหลังก็คือต้องมีเวทีต้องมี คือเราก็สร้างให้มันเหมือนกับ
อ่า
ให้ทุกคนมีศักดิ์ศรีและไม่เบื่อ
ครับผม
Okay.
แสดงว่านี่คือหนึ่งในตำนาน
ใช่ครับผมเลยเคยได้รางวัลแล้วก็ไปนั่งกินโต๊ะจีนกันที่พี่บี
อ๋อรุ่น
ครับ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 
โอเคโอเคอันนั้นก็คือพานักแข่งมานะครับเพื่อนๆก็เฮ้ยแสดงว่าเดี๋ยวรอบที่แล้วพี่เพิ่งไปคุยกับใคร
อืม
เอมั้งเอก็เอ้ยไม่ใช่เอเจี๊ยบ
ครับ
ก็บอกว่าไปนั่งกินโต๊ะจีนเหมือนกัน
อ่าครับครับครับ
ก็คือแบบอาจจะเป็นงานแข่งที่ดูแล้วแบบมันก็บ้านนอกหน่อยนะครับเพื่อนเวที24
<chuckles>
เมตร
ครับ
มีโต๊ะจีน
<laughs>
ดนตรีไม่มีให้คุยกันเองเพราะอะไรแค่คุยกันเองก็ไม่มีใครฟังใคร
เออครับผม <laughs>
นะครับอันนี้คืองานคิงอ่ะโอเคมาถึงแจ็คต่อแล้ว
ครับ ครับ
เขาบอกเครื่อง KD มันยาก
เออในสมัยนั้นตอนที่ผมเริ่มทำแรกๆอ่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ทำการ modify เนี่ยมันต้องคิดค้นขึ้นมาเอง
พี่จำได้ว่าแจ็คเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นทำ
ปั๊มโยง
อุปกรณ์
ใช่ครับใช่ครับใช่
ปั๊มโยง คนแรกของเมืองไทย
ในโยงครับคนแรกๆของเมืองไทยใช่ครับ
คนแรกๆเอาคนแรกๆเลย แล้วก็บ่นอุบเลยคนปลอมเยอะ
ครับ ครับผมครับก็ในรุ่นนั้นนะครับ KD มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรแต่ง
อืมอืม
เราก็พัฒนาแล้วก็ modify เอาของเดิม modify บ้างอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
จนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง จนณวันนี้เราเริ่มมีของแต่งมา support มีมารองรับก็เลยได้สามารถไปวิ่งอยู่กับหัวแถวกับพวกอีซูซุได้แล้ว
เพราะเมื่อ ก่อนนี่คือต้องบอกก่อนว่า
ครับ
พอรถแข่งคือไม่ได้บอกว่าโตโยต้าไม่ดีแต่รถโตโยต้าแข่งน้อยส่วนมากคนไปเล่นอีซูซุกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นของแต่งมันก็เลยน้อยเพราะทำมามันจะขายใครไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่
ครับ
คือแต่คนที่เอาโตโยต้ามาแข่งน้อย
แต่เริ่มด้วยพื้นฐานเครื่องยนต์เขาทนอยู่แล้วครับ เครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นข้อเหวี่ยงไม่ว่าจะเป็นประกับเมนท่อนล่างฝาสูบ ในตัวเครื่องยนต์เขาว่าทนกว่าอยู่แล้วครับผม
จริงๆพูดถูกไหมมีคนก็บอกว่าโตโยต้าเนี่ย ชอบทำเผื่ออนาคต สมมติว่าเราพูดถึงตระกูล
ครับ
L
ครับ
2L ยัน 5L ซื้อเสื้อตัวเดียวกันเลยขยายเอาเหมือนกับทำรอไว้เลย
พวก KZ พวกอะไรเงี้ยก็จะมาเหมือนเป็นพวก KD แล้วครับผมครับแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
Toyota เขาจะพัฒนาเทคโนโลยีตลอดไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดเปียโซไม่ว่าจะเป็นระบบ common rail ซึ่ง ก็ก่อนคนอื่นเขาปั๊มไฟฟ้าก็จะก่อนคนอื่นเขาว่าเป็น common rail ก็เริ่มต้นก่อน
ปั๊มไฟฟ้านี่ตั้งแต่ KZ ป่ะใช่ไหม
5L ครับ
5 5L ตัวแรกคนไทยเราก็เก่งนะถอด
5L <laughs> ถอดปั๊มไฟฟ้าใส่ปั๊มเป็นนวดหมด
อย่าไปว่าเขาเลยพี่ก็ถอด
ครับผมครับ
เพราะว่าเราตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าเราก็ตามเรื่องคือใครทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะ
ครับ
มันไม่มีของแต่งถูกไหม
ครับ
เราก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเราก็ถอดไปง่าย
จนทุกวันนี้มัน KD มันถูกพัฒนา มาวิ่งระดับใกล้เคียงกับ Isuzu แล้วในรุ่นรถบ้าน 2005 ผมไปวิ่งกับ Isuzu ผมก็เร็วกว่า Isuzu แล้ว
รถบ้าน2005ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่
ผม
ตั
สนามตัน 5ครับผม
นห้า
max speed ล่าสุดนี่ผมวิ่ง 10.03 ครับแต่รถมันเคยวิ่งไว้ 9.5 ไอ้ 9.95 ไปแล้วครับ
โอ้โหอันนี้ก็พูดตรงๆก็คืออยู่ที่หัวแล้ว
ครับผมครับ
อยู่ที่คันนี้อยู่ที่ feel คนขับแล้วเพราะพี่ดูแล้วเวลานี่คือ10ต้นนี่ อีซูซุยังหาตัวจับยากคือส่วนมากก็ประมาณ10ต้นๆเนี่ยมีโอเคมีหลายลำแต่ก็
ครับ 11 12 10 0ครับผมครับ
ประมาณ1 2 3เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยแต่ก็คือแสดงว่า
ครับ
เมื่อก่อนตอนจัดงานคิงนิปนเขาไม่ได้แสดงว่าตอนนิปนเขาได้แล้ว
บนได้แล้วครับในส่วนของรถบ้าน รถบ้านตัน5เนี่ย รถ60 กว่าเบอร์ผมก็ qualify มาเป็นอันดับ6
เพราะจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ต้องจัดรุ่น Vigo Only Titan Only เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆคือเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยมันสู้กันไม่ได้จริงๆมันต้องแบบเพราะว่าถ้าไปสู้ก็คือมันห่างกันเป็นวิอ่ะคือมัน
ใช่ ครับ ใช่
คุยกันไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้แสดงว่านี่
ครับมันห่างกันเยอะ
2005 นะรุ่นปราบเซียนนะโคตรปราบเซียนเลย
ก็คือ 2005 ผมประสบความสำเร็จแล้วครับได้ max speed ได้ วิ่งก็คืออยู่อันดับหัวหัวของเมืองไทยแล้ววิ่งกับอีซูซุครับ ส่วนของ3,000นี่ก็ยังก็อยู่ใน range อยู่ช่วงต้นๆเหมือนกันแต่ก็อยากจะพัฒนาขึ้นไปอีก
3,000นี่คือเราใช้เครื่องตัวไหนแข่ง
ก็เครื่อง 1 KD นี่ครับแต่ข้างในเป็นประมาณ 3,300 3,400แล้วครับ
อืม
ครับส่วน 2,500 ก็ขยายข้างในเป็นตามกติกาก็คือข้อเหวี่ยง standard
อ่าฮะ
ก็เป็นประมาณขยายความจุก็ประมาณ 2,700 ซีซี
อย่างอื่นได้แต่คือข้อเหวี่ยงมันบังคับอยู่แล้ว
Okay.
ใช่ครับ
พอเปิดข้อเหวี่ยงมาคือข้อเหวี่ยงต้องเป็นข้อเหวี่ยงเดิม
ใช่ครับระยะชัก standard ครับผมครับตามเครื่องยนต์ตามเครื่องยนต์ที่เขากำหนดมาเลย
อ่า กติกาเป๊ะ โอ้เสียดายงานชิงปีที่แล้วแจ็คไม่ได้ไปใช่ไหม
ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำเลยครับพี่ครับผม
ติดอะไรสักอย่าง ที่หนึ่งของ 2,500เนี่ย
ครับ
100,000
อืม
ถือเงินสดกลับบ้านเลยเสียดายเสียดายต้องบอกว่าเสียดายที่บอกว่าหลังจากโควิดมาก็อาจจะต้องฉุกละหุกกันนิดนึง
ครับ ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็รถแต่ละคันเนี่ยที่มาก็คือแต่พอพี่ฟังเวลาเนี่ยเพราะเวลาปกติพี่ไปคุยกับที่อู่เนี่ยพี่ถามเรื่องเวลา
ครับ ครับ
ว่าวิ่งกันอยู่เท่าไหร่แล้วตอนนี้รถที่จอดเนี่ย10
ครับ
กว่าคันรถแข่งเนี่ยมีอะไรบ้างฮะรุ่นอะไรบ้าง
เออผมมี วีโก้รถบ้านวีโก้รถบ้าน2,500ใช่ไหมครับผมมีรีโว
รีโว
ครับวีโก้3,000ผมมีครับแล้วก็มีอีซูซุ
ครับ
สีวิ่งเลสปิริตแต่ปีนี้ผมใช่ครับมีผมหยุดแล้วก็พวกเป็นพวกไททันเนี่ยผมก็มี
มีซูซูด้วย ข้างหลังนี่ข้างหลัง
ข้างหลังอันนี้ก็เป็นซูเปอร์รีโวครับอันนี้เพิ่งได้แชมป์ประจำปีมา แล้วได้แชมป์ประจำสนามสุดท้ายครับแล้วก็มีข้างในที่อยู่ในห้อง มีอันนั้นข้างในห้องก็จะเป็นรถโปร1,900โปร
1,900 โปร
ครับมีฟอร์จูเนอร์มีซูเปอร์รีโว
พี่งง ตกลงว่าคือทำได้ทุกเครื่อง
อีซูซุที่ผมมาทำเพราะว่ามาพิสูจน์ตนเองว่ามีคนพูดว่าผมมาทำอีซูซุไม่เป็น
อ๋อ
ผมก็เลยได้มาทำ
อย่างนั้นมันเป็นความเชื่อเลยนะเนี่ยบอกว่าช่างแจ็คทำไม่ได้หรอกที่สุด <laughs> ทำได้ใช่ไหมทำได้
ครับ <laughs> ครับครับครับก็เลยก็ได้ทำได้ครับก็41.5ก็จบอันดับที่2ของประเทศไทย
เพราะพี่งงตรงอย่างนึงคือจริงๆแล้ว โครงสร้างพื้นฐานเครื่องมันก็คล้ายๆกันถูกไหม
ใช่ครับมันเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์แต่ในรถหนึ่งคันที่จะวิ่งได้มันไม่ได้บอกแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวองค์ประกอบรอบนอกโดยรวมซึ่งแต่ละคนมีพื้นฐานไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
โอเคละเครื่องยนต์อาจจะเป็นรองเพราะเราอาจจะไปจับแล้วเรายังไม่ถนัดแต่อุปกรณ์รอบนอกของเครื่องยนต์น่ะ
อืม สูสี
เราคิดว่าเราไม่เป็นรองเราคิดว่าเราทำได้
ที่นี่ทำอะไรบ้างนอกจากซ่อมรถ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงาน service ตั้งแต่รถ standard ขึ้นมาเลยครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของ
โอเค เอาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าอู่นี้ได้ด้วย
ทำหมดทำหมดครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนคลัตช์ได้ไหม
เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรได้หมดครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทำได้หมดครับ
ช่วงล่าง พี่เห็นห้อยที่นี่กี่ตัวนะฮะ
หอยที่นี่มีอยู่5ตัวครับ
คือทุกอย่างคือเข้ามาก็คือราคาแพงกว่าชาวบ้านไหมหรือว่ามันทั่วๆไป
ผมว่าก็ราคาทั่วไปนะเพราะว่าราคาผมว่าเขามองว่าอู่ใหญ่แล้วเราต้องแพงแต่ที่จริงแล้วมันเป็นราคาจากอู่เก่ามานั่นแหละ
Okay.
เพื่อนๆครับเราก็นึกว่าช่างแจ็คซื้อทางด่วน
<laughs>
จำได้นะ
จำได้ครับจำได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จอดใต้ทางด่วนนี้เป็นตัน
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมแล้วบอกว่าอู่นี้มันรวยว่ะซื้อทางด่วนเลย
โอ้ โดนร้องเรียนโดนเยอะครับก็นั่นแหละครับจุดตรงนั้นที่เริ่มมาอยู่ขยับขยายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มากู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะ
โดนไหม ใช่ไหม ตรงนี้ประมาณ 2 ไร่ใช่ไหมฮะที่มองด้วยตา
อันนี้ไล่ครึ่งครับพี่
ไร่ครึ่งใช่ไหมไร่ครึ่ง
ครับผมครับอันนี้ไล่ครึ่ง
พอดูแล้วแบบ ก็
ครับ
เต็มก็กว้างขวาง
ครับ
ตอนแรกดูในรูปเนี่ยโอ้ยมีโล่งนี้จะจอดรถตอนนี้มาดูจริงโอ้โหไม่มีที่จอด
โอ้ ใช่ครับใช่
ได้ข่าวมี ข้างๆ
ด้านข้างเป็นที่ติดกันเป็นที่ตาบอดครับอีก4 ไร่ครับผมครับ
Okay.
แล้วตอนนี้ก็ทำเรื่องซื้อไว้เรียบร้อยหมดแล้ว4 ไร่ ก็รอผ่อนกันยังผ่อนกับธนาคารอยู่
แล้วโครงสร้างอันนี้โอ้โหที่ว่า
ครับ
ถ้าคุม4 ไร่นี่
ก็ไม่ถึง4 ไร่แล้วครับว่าจะน่าจะขยายอู่ออกไปอีก2 ไร่ครับแล้วก็ปลูกบ้าน
2ไร่ พักที่นี่เลย
ส่วนหนึ่งใช่ครับใช่
ก็คืออยู่ที่นี่เลยคือไม่ไปไหนแล้วจะอยู่กับโตโยต้า
ใช่ครับใหญ่
พี่ถามนี่เห็นมีคนบอกว่า drag ก็เอา circuit ก็เก่ง
<laughs> circuit ผมไม่มีนะพี่บีพี่
แล้วทำไมมีคนเห็นรถของช่างแจ็คไปอยู่ใน circuit
มันน่าจะเป็นไอ้นี่เฉยๆมั้งครับน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปอยู่ใน
อ๋อ
รถแข่ง circuit อะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวเราพูดถึงผลิตภัณฑ์เดี๋ยวต้องมาเล่าให้ฟังเพราะว่าอันนี้จะเข้าเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยยี่ห้อเนี่ย BYP
YP ครับผมครับ
แปลว่า
ก็บางยะแพรกครับ
โอ้โหตรงตัวเลย
ใช่ครับใช่ BYP ก็ย่อมาจากบางยะแพรก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
Okay.
ครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า BYD BYP
ด้วยครับผม
มีอะไรบ้างแล้วก็ไอ้ตัวที่เขาก๊อปปี้กันทั้งประเทศมีอะไรบ้าง
ครับ <laughs> ครับผม
อันนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหนึ่งนะครับ